รับเงินสดครับไม่ใช่ เรื่องเงิน10 บาททำไง <coughs> วันนี้อยู่กับ โอ๊คโรเจอร์ เอ๊ะหรือโรเจอร์โอ๊กนะ พอดีมีสองช่องเลย ดูแป๊บ วันนี้ก็มาเล่นโรบอกในคอมนะ ดูก่อน อันนี้คือเพื่อนผม คนชื่อว่ากันเขาทำให้นะ เป็นนูบเลยเป็นตัวอย่างเงี้ย นึกว่าเล่นใหญ่เพราะว่าผมก็เล่นไปเมื่อเช้านี้เอง นะฮะ นายอย่าทำมาเป็นโง่ฉันกินหนึ่งเส้นเอง อ้าวทำไมผมไม่ดูตรงนี้ ช่างมาเถอะไม่เป็นไรไม่ เอาอันนี้
3, 2, 1, go!
อยู่กับช่องโรเจอร์โอ๊กนะ ลดเสียงเกมหน่อย ผมได้เปรียบ อันนี้คือผมได้เปรียบนะ อะไรนะ
เออน่ะเดี๋ยวนั่งย่าเอาตรงนั้นก็ได้พันไม่ต้องมาตรงนี้หรอก นี่ไง
ไหนดูซิได้ไหม
เพราะว่าตรงนี้มันไอ้นี่มันรถก็ต้องมานั่งขยับรถมาทีขยับที
ไม่ได้ เสียเปรียบเลยโดนใช้งานหงุดหงิดจริงๆ หงุดหงิดจริงๆเลยโดนใช้งานเนี่ย
ต้องเกียมถ่านด้วยเอ้ยเกียมทรายหรือเกียม
เอางี้
3, 2, 1, go!
มันไว้ขยับไฟ
ครั้งนี้ขอให้ไม่โดนใช้งานทีเถอะ เสียเกือบเสียหลักเลย นี่ก็ออกจากเกมฮะ
Three, two, one.
ป้า วิตตี้ มีคู่แข่งแล้วรอคู่แข่งก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ยังไงคู่แข่ง <laughs> ชื่อเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
Three, two, one, go! Three, two, one.
ทำไมเพลงมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ในโทรศัพท์ก็เจอนะ ออกไป
Three, two, one, go!
ฆ่าตัวตายก่อนแป๊บ ไปแล้ว จบ